ไปดูเหตุการณ์อันนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันป้าสนองอายุ 80 ปี ขออนุญาตนะฮะอาจจะต้องเบลอร์บางช่วงบางตอน คุณผู้ชมฮะคุณป้าเองเนี่ยอยู่กับลูกซึ่งมีอาการป่วยจิตคุณผู้ชมครับแล้วปรากฏเจ้าลูกชายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะชื่อว่านายอภิวัฒน์นายอภิวัฒน์ตีป้านะฮะและเห็นบอกว่าจนกระทั่งแขนหักหัวแตกคิ้วฉีกคุณป้าเนี่ยนอนจมกองเลือดแล้วก็กองอึนะฮะเพราะตอนที่ไปเจอสภาพป้าสนองเนี่ยอายุ 80 ปีคุณผู้ชมดูนะฮะแกน่วมเลยแล้วเพื่อนบ้านเป็นคนเข้าไปเจอปรากฏว่าคุณป้าหมดสติครับนอนคว่ำหน้าอยู่ในพื้นบ้านแล้วก็พบเลือดออกที่บริเวณศีรษะอุจจาระด้วยคือพูดง่ายคือโดนลูกซ้อมจนกระทั่งอุจจาระราดล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวช่อง8ไปตามเรื่องนี้นะฮะเราไปเจอกับคุณแอนซึ่งไปเจอป้าสนองวัย 80 ปีคุณแอนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ ตอนแรกเลยเนี่ยนะครับเห็นป้าสนองเนี่ยคือญาติแกสั่งข้าวมันไก่หลังจากนั้นเอาข้าวไปส่งเห็นป้านอนคุมโปงอยู่คือตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะป้าหลับหรือเปล่าพอเดินเข้าไปใกล้ๆป้าก็ร้องแต่อืออืออือ แล้วหลังจากนั้นตัวเองก็เลยเปิดผ้าห่มออกพอเปิดออกคุณผู้ชมฮะสภาพอย่างที่เห็นทางขวามือคือป้าหมดสติไปเรียบร้อยแล้วแล้วที่สำคัญก็คือตัวป้าเองป่วยติดเตียงมาแล้วหลายปีอยู่กับลูกชายซึ่งป่วยเป็นจิตเวชเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายเห็นบอกว่าจะต้องมีการพาคุณป้าไปโรงพยาบาลส่วนนายอภิวัฒน์คือลูกชายใช่ไหมทำไม
ใช่ คืออภิวัตเองเนี่ยเอาง่ายๆคือหลังจากเกิดเรื่องเขาก็ไม่ได้อยู่กับคุณป้าเขาก็เดินออกไปข้างนอก แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกุมตัวเขาส่งโรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆแล้วอภิวัตอยู่กับป้า2คน จะดูแลแม่คนนี้ที่ป่วยติดเตียงเนี่ยจะพาไปหาหมอ แล้วศุกร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งพาคุณแม่คนนี้ไปหาหมอมาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าทำร้ายคุณแม่มาก่อน แต่เคยทราบมาว่าเขาเคยทำร้ายน้าสาว1ครั้ง
ข้าวไปส่งเอาข้าวไปส่งเขา ก็น้องสาวเขาอ่ะน้องสาวเขาอ่ะเป็นคนสั่งให้เอาข้าวทำข้าวมันไก่เนี่ยให้พี่สาวเขาหน่อยเขาบอกเขากลัวหลานเขาเขาไม่กล้าเข้าไปเองตอนแรกว่ารอวินจะให้วินเอาไปให้ทีนี้รอวินวินไม่มีไงวินไม่อยู่ก็เลยปั่นรถจักรยานเอาไปให้เอง ก็ไปเรียกยาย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 ก็เห็นแกนอนอยู่นะเห็นคุมโปงเอาผ้าคลุมไว้ก็เลยเรียกยายยาย ตอนแรกไม่เห็น นอนอยู่อ่ะเขาเอาผ้าห่มคลุมไว้นะผ้าห่มคลุมไว้ไม่เห็น ก็เลยถามยายยาย เอาข้าวมาให้เนี่ยยายก็เลยว่าอย่างนี้พอบอกว่าพอแกร้องฮือฮือก็เลยไปเปิดพัดลมไอ้ผ้าห่มพอเปิดผ้าห่มเจอเลือดก็เลยถีบรถออกมา ตามน้องสาวเขาไป
คุณผู้ชมครับและล่าสุดเนี่ยลูกชายโดนจับใช่ไหมมีภาพ
ใช่ สน.บางชันนะฮะเขาก็ไปลักษณะคือได้รับแจ้งบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมีคนถูกทำร้ายแล้วก็เขาไปเห็นว่าตัวคนก่อเหตุก็คือลูกชายอภิวัฒน์ไปยืนป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถววินมอเตอร์ไซค์หลังทำร้ายแม่แล้วตำรวจบางชันก็เลยมีการเข้าไปล็อกตัวได้ฮะ
ขณะเดียวกันอย่างที่บอกก่อนจะคลั่งแล้วตีแม่นะฮะจนแขนหักคิ้วแตกหัวฉีกถ้าปกติคือพาแม่ไปหาหมอ
ครับ1 วันก่อนทำร้ายคุณแม่ก็ตามข้อมูลที่ชาวบ้านบอกก็คือยังเห็นว่าเขาพาแม่ไปหาหมออยู่เนี่ยฮะก็เห็นเดินประคองกันมาอภิวัฒน์ก็จะเป็นคนดูแลแม่ถึงแม้ว่าจะมีอาการป่วยจิตเวชก็ตามเพราะแม่แก่แล้วนี่ก็คือเป็นภาพวันที่ 23 ที่ผ่านมาช่วง 6 โมงกว่าๆเขาพยุงแม่ออกมาอยู่กลางซอยแล้วก็มีการเรียกแท็กซี่มารับคุณแม่ไปเพื่อจะไปโรงพยาบาลนะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับคุณอ้อมเป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าลูกชายอภิวัฒน์เนี่ยน่าจะมีอาการป่วยจิตจริงๆแล้วเขาก็เคยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสมัยก่อนเคยบีบคอน้านะฮะแต่ก็ไม่นึกว่าครั้งนี้จะลุมตีแม่จนกระทั่งอาการโคม่าเข้าใจว่าเขาอยู่กับแม่สองคนเขาน่าจะอาการกำเริบอาจจะไม่ได้กินยามีเสียงคุณอ้อมนะฮะเป็นเพื่อนบ้านเพราะถ้าคุณผู้ชมดูก่อนจะตีแม่เขาก็ยังดีกับแม่พาแม่ไปหาหมอ
ปกติเขาแม่เขาทะเลาะกันไหม
ไม่นะไม่เคยเขาก็ดูแลแม่เขานะปกติอะ
อยู่กันสองคนแม่ลูก
ใช่แล้วแต่เขาเหมือนเขาจะเป็น เขาเรียกอะไร เขาต้องกินยาจิตเวชหรืออะไร
เป็นมานานไหมครับ
น่าจะนานแล้วนะแต่เขา ก็ทุกทีก็เห็นเขาแบบเขาก็เอาข้าวหาข้าวหาปลาให้แม่เขากิน
คือหลักๆเขาจะเป็นคนดูแลแม่คนเดียว
ใช่
จะไม่เขามีลูกคนเดียวใช่ไหม
มีลูกสาวด้วยอะไรด้วยแต่ลูกสาวเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เมื่อก่อนลูกสาวเขาอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็เขาย้ายอยู่ที่อื่น
อาการแม่เขาน่าสาหัสอยู่โรงพยาบาล
เหรอ
ใช่
แล้วมีญาติเขาใครรู้ไหม
ก็เห็นเขาบอกว่าญาติน่าจะเข้าไปดูครับเราเห็น
อ๋อ
เมื่
ไม่เห็นได้ยินอะไร
อเช้าได้ยินเสียงไหมแม่
ไม่ได้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเพราะแบบบางทีแบบมันจะเคยมีบ้านแต่มีแต่เสียงเด็กบ้านอีกบ้านหนึ่งเหมือนเขาเป็นแบบ เด็กพิเศษหรืออะไรอะเขาจะโวยวายเสียงดังมันจะมีนั่นนะ
อืม น้าคืออยู่ด้วยกันเหรอ
น้าหรืออา ไม่ได้อยู่เขามาเยี่ยมเขามาดูหลานห่วงหลานแล้วไม่รู้ท่าไหน
เขาจะเป็น
พอดีเขาก็ ไม่ได้ทำอะไรแบบเหมือนบีบคอเฉยๆแต่ว่าก็มีคนก็มาช่วยแล้วก็ไปดูแล้วพอดีเขาจะกลัวคนใส่เครื่องแบบ เพราะเขาเคยไปอยู่โรงพยาบาล
พี่เอ๋ พี่เอ๋กลัวคนใส่เครื่องแบบ
ใช่
ปกติเขาแม่เขาทะเลาะกันไหม
ไม่นะไม่เคยเขาก็ดูแลแม่เขานะปกติอะ
อยู่
คุณผู้ชมครับกลับมาครับตอนนี้ทางด้านลูกชายโดนจับเรียบร้อยแล้วนะครับ